ค่ะกะกราบสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ทางแตงโมพารวยก็สิมาตามแม่สอนให้เนาะค่ะ เพราะว่าก็จวนจ่อมอมาแล้วค่ะ ทางช่องก็สิมาตามโค้งสุดท้ายให้ FC เนาะค่ะเนาะสำหรับแม่สอนค่ะ เพราะว่าเลขแม่สอนนี่บ่เคยพลาดค่ะพี่น้อง FC ค่ะจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องไว้เนาะค่ะ ค่ะถ้าบ่เป็นการเสียเวลาเวลาทางช่องแตงโมพารวยก็สินำภาพพ่อแม่พี่น้องไปพบกับ แม่สอนฝันแม่นค่ะ
หนึ่งสองสาม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแม่
ครับ
จ้า
สอนคร
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ับ ครับอ้าวครับ แม่สอนสบายดีบ่ครับเดี๋ยวนี้
สบายดีอยู่จ้า
ครับได้ยินข่าวว่าแม่สอนดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ แล้วได้ยินข่าวว่าฝันดีที่แม่สอน
ฝันดีแล้วได้เนี่ยเต็มเฮียนแหม่
โอ้
งวดก่อนนี่กันเด้อได้เต็มเฮียนถ้าพูดอื่นซื้อไปก็ได้ฝันดีอีหลี
โอ้ครับ
อะหน่อย
ครับ
เดี๋ยว
โอ้บ่เป็นหยังดอกครับ
ค่ะ
เราดีที่เราฝันดีเราได้ดีเงิน
โอ้ครับ
เงินเด้อหั่น
เอ
คร
บอกว่าได้เงินั
อ
บ
ดี นั่นผู้นั้น
ครับ
โอ
ผู้นี้ได้โชคได้
้
ผู้นี้ได้โชคได้ลาบนํอยู่บ่
เออ
โอ
เศร้านะครับ เนาะค้
ครับ
จ้า
รับผม นี่คือผู้
นี่ พูด
ครับ
พูดท่านสมข่อย
ครับ
ครับผม
เพิ่นได้มาเพิ่นไงให้ใหญ่นะอัน้ละ
โอ ครับครับครับ
จ้าจ้าจ้า
ที่เพิ่นมีโชคมีลาบนํแม่สอนอยู่ทุกทุกงวดนะครับเนาะครับ
จ้า จ้า จ้า
งวด
ก็คือแม่ม่อนครับเพิ่นได้เทื่อละแสนสองแสน
จ้าแม่ม่อน
ป๊
โอ
ครับแต่บ่
าด
เออ
น้อย
้คัก
ว่าไปโลด
ครับผม
อีหลี
ครับผม
ครับผม
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เป็นเจ้แล้วครับ เป็นเจ้แล้ว เจ้ใหญ่แล้ว
โลดเท้า
ครับ
ค่ะ
เอาโลดโลด
ครับผม
มีเพิ่มเติมบ่คุณยายตัวเลขยืนยันตัวเก่าบ่ค่ะงวดนี้มีเพิ่มบ่
ฮะ เอา อันคิดว่าอันมาเก่าจังมาเก่าหยังเนาะ
มาเก่าจังไดเลขก็ต้องมีเก่า
เนาะ
อื
เก่าหยังล่ะ
ม
ว่ามาโลด
นั่นแล้วยายมาเก่าหยัง
แม่สอนแม่สอน
แต่ว่าคิดว่ามาเก่า
แม่สอนมาแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นบ่ครับ ที่ให้ตัวเลขไป
จ้าที่ที่เออ นี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็เจ้าฝันดีหมดเด็กตัวนี้
เพิ่นไปซื้อแล้วเพิ่นไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วเพิ่นฝันดี
เออ นั่นล่ะ
ครับโอ
แม่นอ้ยู่นะหน่อยแม่นอยู่
มีมีตัวใดแน่ไอ้ยิ้ม
ซีซีหาเออซีหาหากับซีซีครับ
อืมแม่นอยู่หน่อยบ่นี่มาอั่น
ครับผม
สี่สี่ห้า
ครับซีซีหาหา
โอ้สี่ห้าห้า
กับซีซี
จ้า จ้า
ครับ
บ่เปลี่ยนแปลงบ่คุณยาย
โอ้
มีเพิ่มก็คือมาเก้า
บ่จ้า
ครับ
ว่าอันอันอันผู้ขานี่มาเก้านะ
โอ้
อ่า
แม่สอนนี่มักเก้า
เก้าอะไรอืมเก้าหยัง
ครับผม
นั่นล่ะแต่ว่า
มักเก้าตัวเดียว
ว่าที่นี่นี่แม่นแล้ว
อืมแต่ว่าเขาฝันดีกันเบิดบ้านเลขชุดนี้
จ้า อื
มั่นใจในตัวเลขของเจ้าของ
บ่ได้บอกคนหลายคน
ครับ
คือบอกคนนี้นี่
ครับผม
เจ้คนนี้
โอ้
อืมบ่ให้บอกคนหลาย
บอกเกมอนนี่แหละที่ครับ
จ้านี่ล่ะ
ครับ เป็นเกียร์ใหญ่แล้วเพิ่นได้งวดละสองแสนสามแสน
อันผู้อันเพิ่นเคย เคยให้
ครับ
ครับผม
เคยให้เฮานะ
โอ
ครับผมโอ
้ครับผม
้
บาดนี้มักเก้าเก้าหยังค่ะ
แต่ว่าอั่นผู้ฝากมาเก่า
คิดว่า คิดว่าเก้าหยังคุณยายว่าโตคุณยายมักอะเก้า
ตำบักแตงกินบ่เนาะนี่เนาะ
นี่เอ้ามื้อนี้มันอยู่ได้
มื้อนี้ก็
เมื่อนี้วันที่สิบเอ็ดครับ
ค่ะ
เออ ถ้าถ้าเก่าหยังเดี๋ยวจะมาบอกใหม่เด้อ
อืม แต่ว่ามักละเก้า
มาเก่าแล้วเด้อ
อยากมักเก้า
อืมมาเก่าแล้ว อัน
คัน
ตัวใด
นี้ที่
บ่ถือกูสิไม่หนีบ
คุณยาย
ที่แน่ๆนี่แหละเด้อ
เด้อบาด
อืมติดเก้าใช่ไหม
แม่จะมองเสือไทย
เก้าสี่
ครับ
เก้าสี่
เป็น น้องนั่นล่ะ
โอ้มักเก้าสี่ว่าซั่น
เก้าสี่
เนาะถ้าจับเก้าใส่น้ำก็สิเก้าสี่สี่เก้าเนาะ
เก้าสี่บ่คุณแม่
จ้ะ
สิจับเก้า
แต่
โอ้แม่
ฟัน
ว่าอันนี้อย่าลืมเด้อนี่
แม่มาเก้าสี่
แม่สอน
ของ อะ
ฟันธงให้ FC ไปเลยครับคันครับคันมักตัวใดก็บอกไปให้ FC เพิ่นได้ไปหยิบไปหา
เออ
ครับ
ไม่ต้องกักแม่นวะ
เออเออ
บ่ต้องกักครับ เพราะว่าคนต่างประเทศเพิ่นบ่บ่ซื้อน้ำเฮาอยู่แล้ว
บ่
ครับเพิ่นหยุดซื้ออยู่ต่างประเทศครับ
ครับ
ครับผมอันนี้ไทยช่องไทยไปทางประเทศครับ
แล้วค่ะ บ่
มักสี่สี่เก้า
กินใหญ่เลยบ่
ครับผม
ยิบเก้าใส่กับสี่สี่เก้า
คันบ่เฮ็ดเนิ่นๆเพิ่นก็สิหยิบไปหาบ่
เออจ้าจ้า
โอ
ทันเนาะ
นี่ล่ะนี่
อยากได้อะ
้มักแล้วมัก
ล่ะมัก
โอ
แล้วเอาคุณยาย
มักแล้วจ้า
้มักตัวนี้
ได้แล้ว จับจับยกจับบาทเลยค่ะ จับ
จ้า
ครับผม
กระดาษ ยกออกมาให้ทาง
จ้า
ยาย
กล่อง
ได้จ้ะเด้อ
เราก็บ่ค่อยสบายเนาะครับเนาะเรา
ครับ
เจ้า
ก็หลงๆ
ยังไม่ค่อยแข็ง
เจ้าไป
ลืม
แรงครับ
ซื้อน้ำยายนั้นแล้วเราเห็นไข่
คุณยายมักแล้ว
ๆครับผมอ่าจับตรงๆ
เด้อ
ของข่อยตอนพี่
ครับคุณแม่
ตรง
ตอน
เออ
ตรง
น้อง
อ่าจับตรงๆครับ
จำมันเขียน
อันนี้แม่สอนเราก็บ่ค่อยสบายเนาะครับเนาะร่างกายก็บ่แข็งแรง
โตต้องนี่ละนี่ละ
ได้นั้นต้องไป
ครับแต่ว่าเราฝันแม่น
โอ
ครับ
ฝันแม่น้ทุกตลอด
ครับถูกตลอด
เก้าสองเก้าหลองเจ้าสองก็ถือ
ครับ
คือมาเพิ่มก็คือเก้าสี่
ถือมาตลอด
เก้าสองเก้าสอง
อืม
งวดเก้าสองแล้วก็
ครับ
อ่ามาสามศูนย์สาม
เออล่ะ
อ่า
ครับอ่าถือมาตลอดเลยครับ
ครับ
ครับแบบบ่ได้กลับบอก
แม่
หันมาทางนี้นะแม่
บ่ให้กลับเลยจ้ะ
หันมาทางนี้นะแม่เออ
แม่หันมาทางนี้แม่
ครับผม
อ่ะเอาตรงตรงๆโอ้สี่สี่เก้าเพิ่นว่าจับเก้าใส่
ครับ
อันที่ที่นี่บ่ต้องลงบนลงล่างแล้วจะลงย่างล่างอย่างเดียว
น้ำ
ซีซีนี่ล่างอย่างเดียว
อืมล่างอย่างเดียวจ้ะ
โอ้
โอ้
ฟันพุ่งไปเลยครับ
สี่สี่
สี่สี่ล่างอย่างเดียว
ดึงลอตเตอรี่
อ่า
นั่นล่ะ
โค้งสุดท้าย
ล่างอย่างเดียวล่ะ
โค้งสุดท้ายเลยครับนี่
ลอตเตอรี่เท่านั้นแล้วดึง
ครับ
จ้ะ
เอาดึง
ครับ
นั่นล่ะ
เอาเนาะยาย
ไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
สิมีบ่ล่ะลอตเตอรี่เนาะ
มีบ่ล่ะว่าซั่นแถวนี้เบิดแล้ว
ครับผม
เรา
โค้ง
บ่
จ้อยแล้ว
สุดท้าย
ครับ
โค้งสุดท้ายแม่สอน
ซื้อบ่ได้ดอก
เออ นั่นล่ะ
ไปถามแล้ว
จ้าแม่นอยู่แม่ม่อน
ครับ
ซื้อบ่ได้ว่าซั่นแถวนี้เบิดล่ะ
ครับซื้อไ่ได้ฝากยิ้มไปก็ได้ครับ เดี๋ยวยิ้มซื้อมาให้
จ้า
ครับเสียวไลฟ์ปันไดครับลอตเตอรี่ครับ
ครับ หยิบ หยิบลอตเตอรี่เนาะ
จ้า
ครับผม
ไปหาลอตเตอรี่น้องหานก็บ่ได้จักใบ
โอ้
เอ๊ะ
มันโอ้เขตหนองหาน
ตัว
หมดอีหลี
นี่
ยายเราก็ไปเลย
ดิ
ครับเขตหนองหานนี่
เขามาไก่
ยายเราไปหา
เบิดแล้ว
หมดสิ
ว้า
มาแล้วบ่มี
เขาว่าบ่มีจักเม็ด
โอ
บ่มี
เอาซี
บ่มีจัก
้
ซีโตวเดียวบ่มี
เม็ด
จักเป็นอีหยัง
บ่
ซี
ก็บ่
แม่โอ
ซีตัวเดียวบ่มี
มี
้
เอา
อ้าว
จ้า
จังซี่พี่ยิ้มเจ้าไปดูดูๆอาจไปซื้ออันต่างจังหวัดไม่เพิ่นเออ
ครับเดี๋ยวจะซื้อมาฝากครับเดี๋ยวจะซื้อมาฝาก
เอามาฝากกันสี่ใบเลยนะ
สี่สี่
ครับครับเดี๋ยวจัดให้ครับซีซีครับ
ครับ สี่สี่
ท่านบ่ได้เลยเดี๋ยว
เดี๋ยวครับครับ
สาธุ
ไม่มีผำ
ครับผมเออ
ยายเสียไม่มีมา
เออ กัน
ไม่หนีครับ
กันบอกตัวนี้เสียวไม่ดีมั้ง
กับบอกยาแม่มัน
เออ
ของมากกว่าของ
ก็คือ
ครับผม
มา
สี่สี่นะครับเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอามาสี่ใบเด้อจาน
จ้า
อืม
ครับผม
จานโฮม
ครับ
เอาสี่ใบ
ครับ
โอ้ค่ะ ตอนนี้กำลังแย่งลอตเตอรี่ซีซีกัน
ครับ เดี๋ยวนี้ FC นี่เซียวซาวเลยครับหาเลขซีซีครับ
บ่มีดีดิ
คุณยาย ยายก็บ่ได้บ่
บ่บ่มีจักว่าได้จักเม็ด
บ่ได้
อันเว้า
บ่ได้
เขาก็
เพิ่น
จักเม็ดเพิ่นว่า
ว่าขายแล้วเขาอ่านไปซื้อไว้แล้ว
ได้ที่ที่นี่ สองตัวได้ห้านี่กับสี่ห้าที่นี่ยังละสองตัวได้แค่นี้
ครับ โอ
อืมซี
ผู้ขา
้
ซีนี่
ครับ
อยู่บนที่มันม่วง
ก็หาบ่ได้
ครับ
ยัง
บ่ว่าบ้าน
ครับครับ
ละสองใบ
เฮาเด้อ
ครับครับ
นั่นล่ะ
อันนี้คือซีซีนะครับซีซีนี่หาเลาะเบิดน้องหานกับบ่
หาหาบ่มักบ่ยาย
ได้นี่ได้
มีอยู่สั่น
อัน
นี่ได้ที่ลูกบอกมา
จานหุ้มจานหุ้ม
บ่ได้หาหา
ที่หาหา
ครับ
นี่บ่
ที่
ครับผม
ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
อันที่สี่
โอ้ครับเดี๋ยวแม่ไทยครับเดี๋ยว
บ่หมดกี่บาทเนาะที่สี่เนาะ
โอ้โอ้มักตัวนี้บ่
ถ้าบ่ได้เฮ็ดไม่กินหำ
อืมมัน มันบ่ได้สี่บ่ได้หมดกี่บาท
ครับผม
นี่ล่ะมีบอกเบอร์จาน
ซื้อเพิ่น กับอันนี้กับอันนี้แค่นั้น
เออเดี๋ยว
ครับผม
อันนี้บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อซ้ำ
ที่เว้ามา
โอ
ครับ
้
มักซื้อบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มยิ้มต่อไปถ้าพ่อจะหยิบมาฝาก
คืออันตัวนี้หาบ่ได้ อืม
จักใบสองใบได้แม่สอนเด้อ
จ้า
ครับผม
แม่สอนหาซื้อไม่ได้แล้ว
หาซื้อบ่ได้แล้ว
จ้าบ่ได้ซื้อ
บ่ได้
ครับ
บ่ได้แล้วบ่
อันนี้ก็ไปหน้องหานก็เบิดแล้วไปบ้าเปล่าก็
แม่นนั่น
โอ
เบิด
ผู้ซื้อ
โอ
แล้ว
ให้
ครับ
้เพิ่น
้
เพิ่นลูกเพิ่นในเมืองนอกก็เลยซื้อให้นะ
แท็กทีม
โอ
งวดก่อนก็ได้เงินเรา
้ครับ
โอ้
จ้า
ครับผม
บ่มีเงินเลยซื้อเงินได้เงินเรา
ครับผม
หั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะผู้นี้ล่ะ
อันนี้ก็คือว่าเป็นหมู่เป็นเพี้ยนกัน
อันนี้เพิ่นได้ซื้อนี่
เป็นเพี้ยนนะแม่เนาะครับ
ซอยเหลือกัน
เพิ่นได้ซื้อจัก
เป็นเพี้ยนครับ
จักร้อยตัวบ่รู้แล้วล่ะนี่นอนบ่
ครับครับ
ค่ะ
เออ
อย่าปาก
อันนี้
เอาจักร้อยใบรถค่ะลอตเตอรี่
บ่ บ่ต้องซื้อดอก แต่ว่าเพิ่นได้
เอา
เพิ่นสิให้อันยายนี่
ซีซีนี่
จ้า
พ่อเอาจักร้อยใบเลยเนาะยาย
บ่รู้ล่ะแต่ว่าอั่นเพิ่นเพิ่นซื้อได้หมดแล้วแม่
เดี๋ยวสิไปสำรวจให้ อืม
โอ
ม่อน
บ่ได้บ่ได้เขาไปซื้อแล้วเขาบ่ขายเขา
้ครับ
ซื้อปึ๊บ
มันขาย
ยากตัวซีซีนี่ล่ะ
มันบอก
ครับ
อันนี้เด้อ
ครับเดี๋ยวยิ้มจะไปหาบอก FC เนาะครับเนาะให้เพิ่นดึงไว้
นั่นล่ะ จ้า
ครับเพราะว่าถ้าเพิ่นมีโชคมีหมานเนาะแม่สอนเนาะ
แม่น
ครับครับ โอ้อันนี้เป็นแนวทางของแม่สอนเพิ่นยังย้ำตัวเก่าเด้อครับ เด้อ
ตัวเก่า
ครับผม
มีเพิ่มเติมคือย่านเลขติดเก้าเพิ่นว่า
ย่านเลขติดเก่าก็เรียกเก่า
เก้า
เลขที่
มาโอ
ใส่
เก้า
อืม้เพิ่นว่าเอาเก้าใส่
เก่ามาใส่ด้านหลังเนาะครับเนาะ
แต่ว่าคุณแม่
กันไว้ค่ะเป็น
ไปตัว
อันนี้
แนวทาง
นี้ฝัน
อันนี้นี่อย่าลืม
ฝันดีเนาะฝันว่าได้เนื้อแม่นบ่ค่ะ
ก็จะว่า จ้าได้เต็มเมียนปล่อยแม่นน้อย
อื
โอ้
ม
บ้านเลขที่แม่สอนตัวนี้
สองศูนย์แหม
เอาบ้านเลขที่สอนศูนย์บาทนี่
สองศูนย์
สองศูนย์
ฝันว่าได้เนื้อเต็มเฮือน
อืม
อ่าอ่า
เอา
สองสองศูนย์
เอาฟังดีๆนะครับเด้อ
เอาบาทนี้มาได้ซอสสุดท้าย
เออนี่ล่ะ
ครับผม เอาเกโบลงไว้ให้เราเนี่ย
แต่ว่าผู้นี้ผู้นี้ที่อั่น
ครับ
บ่ได้ซื้อ
เพิ่นซื้อเลขตัวนี้แล้วเพิ่นว่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็สิขอจบคลิปเนาะค่ะสำหรับ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว
ฝันนี้ได้เท่านี้ ซื้อ ได้กินเนี่ยคือกันนั่น
โอ
ให้มีแต่ความสุ
ถามแม่
้
ขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
เกมอนเพิ่นนั่นแล้วเพิ่นฝันว่าได้กิน
อืม
เนาะค่ะสำหรับ
เนื้อคือกัน
ผู้เพิ่นได้เงินเนาะเพิ่นเคยได้เงินเนาะ
ตัวเลขปู่ดำแตงโมก็โชว์ไว้หน้าจอค่ะ
ครับ
ฝันว่าได้กินเนื้
เพิ่นเห็น เด้อพูด
สำหรับคลิปนี้
บ้านเลขที่
ให้พ่อแม่พี่น้องให้เงินไหล
เอาเท่าเรียกตัว
เนื้อเต็มเฮือน
นองทองไหลมา
เรียกตัวถึกแล้ว
อย่า
โอ้เนื้อ
ว่าซั่น
เจ็บอย่าจน
เต็มเรือน
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะส่วนบ้านเลขที่ก็สองศูนย์เนาะค่ะพี่น้อง
เออ เรียกตัวถึกแล้วเพราะว่าเฮาได้ฝันนั่นนี่นี่เนาะ
ครับผม
FC ค่ะ
น้อยๆเนาะ
ฝันได้เนื้อ
ครับ
ว่าเนื้อเต็มเรือนค่ะ
ครับ
อันอันนั้นเขาถือเลขแล้วเพราะว่าฝันว่าเฮาได้เนื้อกินแล้วบ่กินแล้วกินอีกทำเรา
บ้านเลขที่สอง
โอ
นั่นนั่งอยู่หั่น้
ครับ
อืม
ค่ะเป็นยังไงเนาะค่ะโค้งสุดท้ายของแม่สอนค่ะโค้งสุดท้ายของแม่สอนเนาะค่ะเนาะค่ะ แม่สอนค่ะ หลังจากที่ได้หยิบลอตเตอรี่มาแล้วก็ฝันดีค่ะฝันว่าเนื้อเต็มเฮือนเนาะค่ะเนาะค่ะ เต็มเฮือนเต็มบ้านค่ะ ค่ะ ก็ได้นำบ้านเลขที่ของแม่สอนมาฝากพร้อมเนาะค่ะบ้านเลขที่ของแม่สอนก็คือสองศูนย์ค่ะ มื้อนี้แม่สอนบอกว่ามักเก่าเนาะค่ะมักเก่าแต่ยังยัง ยังบ่ได้จับใส่ค่ะก็มักตัวใดก็จับใส่เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่สุดท้ายแม่สอนก็เผยออกมาค่ะ ก็คือเอาซี่ใส่ค่ะ ที่แรกแม่สอนก็บ่ค่อยอยากบอกปานใดเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่สอนเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่เคยพลาดดอกค่ะ พี่น้อง FC ค่ะเลขก็บ่หลายตัวเนาะพี่น้อง FC ถ้ามักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นสื่อกลางนำเสนอค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะก็สำหรับ FC ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วให้โชคให้มาร่ำรวยสุผู้สุคนเนาะค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ